นางปาริดา โคตรสมบัติ เกิดเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2502 เป็นบุตรของนายอุย หันสันเทีย และนางจัน จันทรุยาภา มีพี่น้องทั้งหมด 10 คน เป็นบุตรคนที่ 10 สมรสกับนายธนาภพ โคตรสมบัติ ประวัติการศึกษา จบระดับประกาศนียบัตรการศึกษาชั้นสูง สาขาภาษาไทย จากวิทยาลัยครูนครราชสีมา จบระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตรบัณฑิต สาขาประถมศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จบระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาภาษาไทย จากวิทยาลัยครูบุรีรัมย์ ประวัติการรับราชการ เริ่มปฏิบัติหน้าที่รับราชการเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2522 ตำแหน่งครู 2 ระดับ 2 ณ โรงเรียนบ้านขามน้อย วันที่ 1 มีนาคม 2525 ตำแหน่งครู 2 ระดับ 2 ณ โรงเรียนหนองกี่สุขสำราญ วันที่ 30 กันยายน 2530 ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป 4 สังกัดสำนักงานการศึกษาประถมศึกษาอำเภอหนองกี่ วันที่ 1 ตุลาคม 2502 ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป 5 สังกัดสำนักงานการศึกษาประถมศึกษาอำเภอหนองกี่ วันที่ 1 ตุลาคม 2535 ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป 6 สังกัดสำนักงานการศึกษาประถมศึกษาอำเภอหนองกี่ วันที่ 10 มีนาคม 2546 ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป 7 สังกัดสำนักงานการศึกษาประถมศึกษาอำเภอหนองกี่ วันที่ 1 กรกฎาคม 2546 ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป 7 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 วันที่ 24 ธันวาคม 2547 ตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป 7 ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 วันที่ 17 สิงหาคม 2549 ตำแหน่งนักวิชาการศึกษา 7 ว สังกัดกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 วันที่ 15 ธันวาคม 2549 ตำแหน่ง นักวิชาการศึกษา 8 ว สังกัด กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 วันที่ 15 มีนาคม 2552 ตำแหน่ง นักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษ สังกัด กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 และวันที่ 6 กรกฎาคม 2560 ถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่ง นักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา สังกัด กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 รวมอายุราชการ 41 ปี
สวัสดีค่ะ ในนามของกลุ่มบริหารงานบุคคล มีความรู้สึกยินดีที่พี่ปาที่ได้ร่วมงานกับพี่ปา พี่ปาเป็นคนที่น่ารัก คิดถึงประธานของเรานะคะ
ค่ะคิดถึงค่ะ คิดถึงเหมือนกันค่ะพี่ปา เพราะว่าเคยอยู่กับพี่ปาตั้งแต่อยู่สปอหนองกี่ มีความผูกพันกันมานานค่ะยังรักและคิดถึงเหมือนเดิมและตลอดไปค่ะ
มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนกลุ่มบุคคลด้วยนะคะ
ค่ะ
รักนะคะ รักนะคะ รักนะคะถ้าทำยังไงก็รักนะคะ
สุขสันต์วันเกษียณนะคะพี่ปา
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันได้มีโอกาสแสดงความรู้สึกดีๆ ในการเกษียณอายุราชการต่อพี่ปา ดิฉันเองได้มีความรักความผูกพันกับพี่ปา ซึ่งเราได้ทำงานร่วมกันในหลายกิจกรรมมาตั้งแต่ตั้งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 ดิฉันมีความประทับใจในการทำงาน ซึ่งพี่ปามีความเป็นผู้นำที่ดี มีอัธยาศัยดี เป็นผู้ให้ มีความจริงใจ มีความตั้งใจ ในการทำงาน และได้ดูแล take care น้องคนนี้ตลอดมา ในโอกาสนี้ ดิฉันขอขอบคุณจากใจจริง ขอบคุณประสบการณ์ดีๆ ที่เราได้ทำงานร่วมกัน ขอบคุณที่ให้ความรัก ความเมตตา ความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ขอบคุณแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตัว ปฏิบัติงานที่มีให้ค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้พี่ปามีความสุขในชีวิตหลังเกษียณ ขอคุณความดีที่พี่สะสมมาเกื้อหนุนให้พี่มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง และมีช่วงเวลาที่มีความสุขต่อจากนี้และตลอดไปนะคะ
ในนามกลุ่มอำนวยการ พี่ปาเป็นพี่ที่น่ารักของ น้องเสมอ เป็นคนยิ้มสวย ไม่เคยโกรธใครเป็น ในโอกาสที่พี่จะเกษียณอายุราชการ ขอให้พี่ มีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง กิจการ โรงเรียนมีแต่เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป หากน้องๆได้ล่วงเกินพี่ไม่ว่าทางกายกรรมวจีกรรม ขอให้พี่อโหสิกรรม ให้น้องๆด้วยนะครับ รักและเคารพครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะพี่ปานะคะสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่พี่ปาทำให้กับน้องๆนะคะ ตลอดเวลานะคะที่พี่ปา ได้อยู่นะคะพี่ปาก็จะคอยให้คำแนะนำเป็นที่ปรึกษาเราพบเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆ มากมายค่ะแต่เราก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะสุดท้ายนี้นะคะก็จะขอให้พี่ปาและครอบครัวนะคะ มีแต่ความสุขคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาเป็นที่รักของน้องๆตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ปาพี่ปานะคะ เป็นคนน่ารักใจดี พี่ปาเป็นทั้งผู้บังคับบัญชา เป็นทั้งแม่ที่คอยสอนน้องมาตลอดนะคะ ตั้งแต่น้องเข้ามาอยู่ที่สพปบร3ซึ่งพี่ปาน่ะไม่เคยลืมน้องทุกงานทุกกิจกรรมพี่ปาจะช่วยน้องตลอด ขอบคุณพี่ปามากๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ขอให้พี่ปามีความสุขกับชีวิตหลังเกษียณ มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีด้วยกับวันที่มีความสุขความสดชื่น วันเกษียณของพี่ปานะครับ ก็ ความรู้สึกกับพี่ปาก็พี่ปาเป็นคนน่ารักอบอุ่น แล้วก็ดูแลน้องๆนะครับ ทำให้น้องๆรู้สึกดีทำให้น้องๆรู้สึกสบายใจ ก็ ไม่มีอะไรมากก็ ขอให้มีความสุขครับพี่ปาครับ
สวัสดีค่ะพี่ปา ค่ะ ขอพูดถึงความรู้สึกถึงพี่ปานิดนึงเนาะไม่เยอะหรอกแต่ว่าพี่ปาน่ะเป็นทั้งแม่ทั้งเพื่อนทั้งพี่เป็นทุกอย่างของน้องๆถ้าพี่ปาเกษียณไปนี่ก็รู้สึกว่ามันคงจะเหงา อยากให้พี่ปาอยู่ต่ออีกแต่ก็เป็นไปไม่ได้ด้วยวาระนะคะทีนี้สิ่งที่พี่ปาบอกสอนน้องไว้ทุกอย่าง หนูสัญญาว่าหนูจะทำตามที่พี่ปาบอกอย่างดีค่ะ
กุ้งไม่แน่ใจค่ะว่ากุ้งจะได้ไปงานวันเกษียณพี่ปาไหม แต่กุ้งก็รักและเคารพพี่ปานะคะ พี่ปาเป็นคนน่ารัก ดูแลทุกคนเสมือนคนในครอบครัว ทำให้ครอบครัวส่งเสริม เป็นครอบครัวที่อบอุ่น และสามัคคี กุ้งขอขอบคุณพี่ปามากๆนะคะ ที่คอยช่วยดูแล ส่งเสริม ชี้แนะกุ้งมาตลอด ในวัยหลังเกษียณ กุ้งขอพี่ปามีความสุขกาย สุขใจ ไม่เจ็บ ไม่ไข้ กิจการเจริญรุ่งเรือง และหากตลอดระยะเวลา 16 ปีที่ทำงานร่วมกันมา กุ้งเคยล่วงเกินไม่ว่าทางใดทางหนึ่ง ขอให้พี่อภัยให้น้องคนนี้ด้วย ขอบคุณค่ะ
ถ้าพูดถึงพี่ปานะคะอ้นเชื่อว่าโลกนี้ไม่มีความบังเอิญ เราได้มาเจอกันเพราะว่าเราคงจะได้ทำบุญร่วมกันมาก่อน ขอบคุณพี่ปาค่ะที่ ดูแล พวกเราเป็นอย่างดีแล้วก็ เมตตาอ้นให้ คำแนะนำที่ดีให้การตักเตือนแล้วก็ถึงแม้ว่า ระยะเวลาที่เราพบกันมันจะน้อย แต่ว่าพี่ปาก็ยังให้ความเมตตา เหมือนกับพี่ๆทุกคนรักแล้วก็ดูแลเป็นห่วงเป็นใยทุกเรื่อง สุดท้ายนี้ขอให้พี่ปามีความสุขในชีวิตหลังเกษียณแล้วก็มี หลานๆมาวิ่งเล่นเยอะๆอย่างที่พี่ปาอยากได้แล้วก็มีความสุขมากๆได้ไปเที่ยวรอบโลกเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ปา ต่อยนะคะ มีความรู้สึกว่ามันเหงานะคะถ้าพี่ปาไปไม่มีคนตะโกนไม่ได้ยินเสียงต่อยแล้วจะคิดถึงต่อยหรือเปล่า รักพี่ปานะคะ ขอให้พี่ปามีความสุขนะคะ ในการเกษียณอายุราชการครั้งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ